แบกก็แบก
ดีนะไม่ได้แบกขึ้นน่ะ ครับผม แล้วผมก็เดินขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ ครับผม
แข่งรอเลยแหละ
พี่อยากพูดแล้วทำไมเจ็บปวดแถว
ทำไมเขาเดินขึ้นบันได
เดินขึ้นบันได
เดินถือห่วงยาง ปวดขาเลย ขารอเลย สองอย่าง
เดี๋ยวมันจะเล่นใน จี ดี ยู ในแคปซูลอ่ะ ฮะ
อ๋อ
อยู่ในแคปซูลลุกลงมาเลย
เกี่ยวกันนะ
ไม่รู้
เกี่ยวกันใจ
มันเตือนข้างบน
หลอดคือรถแล้วโฟเอ็กเลยนะหมดเล่นความแบบหลง
น่าบอกว่าน่าว่ะ
นี่เหรอ หัวอยู่จะอยากเล่น
สาม
จะพร้อมส่งไปที่ละน้อยๆนะ
เออ
ตังแล้ว
อ่อนขา แล้วเดี๋ยวเขากับสารฝันด้วยกันแล้ว ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
สั้นไหนแล้ว
หก
สามสิบห้า
ใช่
เดียวกันเลย
ตีกุ้งไหมล่ะ มันตีกุ้งไหมล่ะ
ขอพักพัก
สี่จุดห้า สี่จุดห้า เนอะเอาไปจ้าไหนวะ โอ้ เนี่ยเปิงมันเล่นกันรอบเดียว
โอ้ย
โอ้อันนี้ โอ้มี Ghost Ship Adventure ด้วย
เหนื่อย
คุณเขาเข้าเข้าไปหาเขาคุณ Excuse me. Excuse me.
คิวยาว
เอออันนี้เป็นล้อเล่นนี่ไง อันนี้เขาเล่นต่างหาก แล้วก็ อันนั้นเป็นล้อเล่นปุ้น มาฝั่งนี้
เครื่องเล่นเครื่องเล่น ใส่บัตรคิว แล้ว
นี่เหรอ
จะหอบอยู่ อยู่ตรงนี้ วิว นี่น่ะเอาวิวนี่ไปเลย ดูวิวแล้ว
ว่า นี่เนี่ยกดแอดหรือยัง
อาร์ตเลยต้นอาร์ตเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บันทึกกันต้นรายการลูก
นั่ง
ไงนี่ ยังไงอะ
อันนี้อันนี้ไว้อ่ะ
นี่ครับ นี้ด้วยกัน
นะ
ขาก็ยังไงพี่
ไม่ไม่ไม่นี่นี่นี่แล้วจับอันนี้ด้วยกัน
ขายังไงพี่
อ๋อจับร่วม
จับอันนี้
โอ้ย
จับอันนี้ด้วยกัน
จับอันนี้ด้วยกัน
อ่าแล้วจับ
ของน้องนะคะ
จับอันนี้
น้องน้องอยู่ตรงนั้นถูกแล้วครับนั่งขัดสมาธิ
ออกมา
อ่านั่งหลังตรงนะครับไม่พิงหลังนะหลังตรง
ตรง
กล้องน่ะเอาอนุญาตให้ถ่ายได้นะครับแต่ว่าเราจะไม่ชูออก
ตรงห้ามที
อย่าบนตัดไหนเจอไปห้องละ
ขอบคุณครับ